สุนารีดีใจ ลูกจบมาบริหารน้ำพริกน้ำปลาร้าให้แม่ แจงคนถามลูกแฝดไหม ทำไมจบพร้อมกัน สุดปลื้มกับความสำเร็จของลูกชายทั้งสอง สุนารี ราชสีมา นอกจากไปร่วมยินดีวันรับปริญญาของลูกชายทั้งคู่ อย่างน้องฮีโร่และอาเธอร์ พร้อมหน้าครอบครัวกันอีกครั้ง ล่าสุด สุนารีก็ได้โพสต์แบบรัวๆ ยินดีกับลูก เป็นภาพแม่ดีใจยิ้มหน้าบาน ลูกชายทั้งสองหอมแก้มแม่ พร้อมใบปริญญาบัตร ด้วยแคปชั่นว่า น้ำพงน้ำพริกไม่ต้องแพ็คกันละวันนี้ ดีใจจนหน้าบานเลยตรู ก่อนจะโพสต์ภาพลูกชายสุดหล่อทั้งสอง พร้อมแคปชั่นด้วยว่า จบปริญญามาบริหารน้ำพริกปลาฉลาด และน้ำปลาร้าให้มีนะลูกนะ โดยได้มีแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก หลายคนสงสัยว่าทำไมลูกทั้งสองจบพร้อมกัน ก็เลยเข้าไปถามลูกทุ่งคนดังด้วยว่า เขาทั้งสองเป็นฝาแฝดกันไหมคะ ลูกชายฝาแฝดหรอคะ ซึ่งสาวสุก็เข้ามาตอบว่าไม่ได้แฝดค่ะ พร้อมแจ้งเหตุทำไมถึงจบพร้อมกันด้วยแบบนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ